นะ Wincell เดี๋ยวได้อีกนิดนึง โอเคนะ โอเคครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำการ เปรียบเทียบเรือรดน้ำ4จังหวะนะครับผมโมเดล GXH50 นะตัวนี้พี่ใหญ่นะ50 49cc นะหรือ 50cc นะเอาตัวกลมๆเลยนะครับผม ระหว่าง Wincell นะครับผม GXH50 ก็ตัวนี้ของทางร้านเรานะ GXH50 นะลูกค้าที่ซื้อเรือจากทางร้านเราไปนะของทางร้านเราก็จะทำการทดสอบเรือทุกลำนะก่อนทำการจัดส่งให้ลูกค้านะพร้อมถ่ายคลิปให้ลูกค้านะถ่ายเห็นความสมบูรณ์ทุกอย่างสูบจริงให้ลูกค้านะก่อนจัดส่งนะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อเรือจากทางร้านเราไปนะใช้งานได้ 100% นะครับผม โดยที่เราจะมีโค้ดนะนี่เลยประมาณนี้นะพูนสุขติดไปแล้วก็จะมีหมายเลขนะครับผม ติดไปทุกลำนะมีปัญหาโทรมาหาผมได้เลยเบอร์นี้นะไลน์ก็เบอร์นี้แหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็จะเปรียบเทียบเรือรดน้ำ Wincell นะตัวนี้2ตัวนี้เป็นบล็อก GXH50 เหมือนกันนะครับผมบล็อกเครื่องยนต์เดียวกันนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเปรียบเทียบระหว่าง Wincell GXH50 นะและกับ ของทางร้านพูนสุขการเกษตรของเรานะ GXH50 บล็อกเดียวกันเครื่องยนต์นะโดยที่สายส่งน้ำ6 เมตรนะขึ้นเนินนะครับผมสูงประมาณ6 เมตรเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะโอเค เดี๋ยวเราสตาร์ทกันเลย เอาใหม่นะ Wincell เดี๋ยวเร่งอีกนิดนึง โอเคนะ มา ผมพูนสุข มันมองเห็นไหมเนี่ย พี่แนน เปียก โอเค ดูหลายๆมุม นะอันนี้ขวามือของ Wincell นะอันนี้ผมจะให้อยู่ระดับเดียวกันเลยนะเดี๋ยวนะเอานี่นะนี่ ของผมขวามือ Wincell นะดูจุดที่น้ำตกได้เลยนะ นี่เลยนะของผมของพูนสุขนะครับผม อันนี้ของ Wincell นะถ่ายกันให้เห็นเลยอันนี้ประมาณ6 เมตรขึ้นท่านะเห็นเรือด้วยไหม ถ่ายเห็นเรือด้วยเห็นเรือด้วยนะเห็นน้ำไหม น้ำนะครับผมนี่เลยบอกเลยว่าแรงจัดนะครับผม อันนี้ของ Wincell นะอันนี้ของพูนสุขนะแรงดันเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากนะครับผมรุ่นนี้แรงมากนะ โอเค ประมาณ โอเค wincell กับของทางร้านพูนสุขการเกษตรนะตัวนี้ จะเห็นว่า ฝั่งนู้นนะอีกตัวหนึ่งเบาลงนะ หัวก็คืออยู่สายมือนะจะเป็นของ wincell นะ ผมจะ ใส่หัวรดน้ำของ wincell ไว้นะนี่คือซ้ายมือของ wincell นะเดี๋ยวผมจะลองเล่นของ wincell ดูนะ นู่นเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเร่งที่รอบ max เท่ากันนะครับผมเรามาดูประสิทธิภาพในการส่ง100 เมตรของ2ตัวนี้ว่าต่างกันแค่ไหนนะครับผม โอเค ถ่าย เดี๋ยวพี่แนนถ่ายดูเรือนะเอามาให้ผมดูก่อนก็ได้ไหม ได้ไหม เอามาเอาส่งต่อมากัน นี่นะ ทดสอบนะของ wincell กับของทางร้านพูนสุขการเกษตรนะอันนี้เร่งสุดเลยนะ ของ wincell จะอยู่ซ้ายมือนะผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวผมถือไปก่อนก็ได้ นี่เลยนะ พี่แดนตามมาเลย สายนะ100 เมตรนะผม นี่เลยนะครับผม คือ wincell อยู่ซ้ายมือนะผม ส่วนของทางร้านพูนสุขของเรานะ อยู่ขวามือนะนี่ หัว wincell นะนี่นะครับผมซ้ายมือโอเค พี่แนนจับ ฉีดไปตรงนี้ดิ ฉีดไปตรงนี้ โอเคตัวนี้นะ ผมว่าระยะก็เอาให้มันเอียงเท่าๆกันดิ ตัวนี้นะระยะเอาให้เอียงเท่าๆกันดิ ให้เอียงเท่าๆกันเนี่ยประมาณเนี้ย ผมว่า พี่เนี่ยมันมองเห็นไหมว่าตัวไหนแรงกว่ากันอันนี้ปรับสุดแล้วใช่ไหมตัวนั้นอะ ปรับสุดยัง สุดแล้วนะตัวนี้
น้ำมันบอก
ผม พี่แนนลองไปตรงนู้นนี่ นั่นแหละมันมองว่าตัวไหนแรงกว่ากันเนี่ย นะ ดูประสิทธิภาพนะครับผม เอายาวขึ้นสูงให้มันพบระดับเดียวกันเนี่ย ให้ผมดูนะผมว่าของผมเนี่ยของพูนสุขการเกษตรนะหัวสีส้มนะพี่แนนถ่ายให้เห็นหัวด้วยนะ อันนี้ เห็นให้เห็นหัวนะครับผม นี่นะตัวนี้ของผมนี่ของพูนสุขการเกษตรนะส่วนตัวนี้จะเป็นของ wincell นะ GXH50 ฉีดลงไปตรงนี้ ผมว่ามวลน้ำของตัวเนี้ยมวลน้ำจะเยอะกว่านะตัวของผมนะ โดยจากสายตาที่ผมดูนะ มันดูรู้ไหมนี่ว่าเอาขยับไปนู่นนี่ตัวไหนมันแรงกว่ากันก็ ถือว่าสูสีกันนะไม่ต่างกันลองปรับกระจายนิดนึง ถือว่าน้ำแรงมากนะสองตัวนี้คือสมกับเครื่องยนต์แรงนะ นี่นะปรับกระจายนะ มวลน้ำเห็นกันชัดๆนะดูมวลน้ำอ่ะ มวลน้ำนะที่แนนปรับ ให้มันเห็นมุมกว้างอ่ะ นี่มวลน้ำนะประมาณนี้นะ เดี๋ยวปรับฉีดไกลอีกทีนึงนะ วันนี้เรามาเล่นน้ำกันนะครับผม โอเคถ้าดูอย่างนี้มันก็ โอเคเดี๋ยว ฉีดลงน้ำนะครับผม อ้าวหมุนโอเคนะครับผมตัวนี้ เรือรดน้ำ สี่จังหวะนะตระกูล GXH50 เราจะให้ดูสายส่ง100เมตรนะ ตัวเรือนะ อันนี้คือเราสูบขึ้นท่าด้วยนะ สายส่ง100เมตรสูบขึ้นท่านะครับผมท่าสูงประมาณ6เมตรนะครับผมนี่เลยนะเปรียบเทียบให้ลูกค้าเห็นกันจะๆนะในระยะ สาย100เมตรนะครับผมนี่เลยนะ ระหว่าง wincell กับ GXH50 นะตระกูลเดียวกันของทางร้านพูนสุขสีเขียวนะ wincell สีน้ำเงินนะครับผม สายนะ นี่เลยนะ นี่นะสาย100เมตรนะ ทดสอบกันให้เห็นเลยนะครับผมถึงประสิทธิภาพนะคือเราเน้น การทำงานจริงๆนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับในการทดสอบสาย100เมตรนะครับผม ลูกค้าก็ ตัดสินใจดูนะครับผมว่า พี่ปุ้ยเอาเรือมา ลูกค้าก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมว่าการที่เราเสียเงินนะซื้อ wincell นะครับผมเครื่องละ 6,700 บาทนะเปรียบเทียบกับ ตัวของพูนสุขเราสีเขียวนะก็คือ 5,190 บาทนะราคาโอนจ่ายจัดส่งฟรีนะแต่ถ้าลูกค้าเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มเครื่องละ200 บาทนะครับผมตัวนี้ก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมวันนี้เราก็มาเปรียบเทียบให้ลูกค้าเห็นแล้วนะ ก็คือซื้อจากทางร้านเราเนี่ยเราจะทำการทดสอบเรือทุกลำนะก่อนทำการจัดส่งให้ลูกค้านะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อเรือจากทางร้านเราไปเนี่ยใช้งานได้ 100% นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่โอเคชอบในคอนเทนต์ที่ประมาณว่า เรามาทำแบบนี้ทำให้ลูกค้าดูเพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจนะประกอบการตัดสินใจนะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากให้เราทำคอนเทนต์ประมาณไหนก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะโอเคสำหรับพูนสุขการเกษตรนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นของ wincell GXH50 หรือพูนสุขการเกษตรของเรานะ GXH50 นะสามารถโทรติดต่อได้ที่ หรือ add ไลน์นะ 0611188384 นะร้านพูนสุขการเกษตรเรายินดีให้บริการแล้วครับผมแล้วก็ช่องทางนะ Facebook Fanpage นะครับผมก็คือพูนสุขการเกษตรของเรานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ